ใช่ไหมพี่เราพี่ลงกรณ์ นะครับ แพ้ภัยตัวเองแล้วครับทีนี้ สู้ความดีเขาไม่ได้ทีนี้ นะครับ คิดจะเอาชนะเขาอย่างเดียว เอาชนะไม่ได้แล้วครับ สู้ความดีก็ไม่ได้นี่ นะครับ FC ก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม แต่คนบางคน ไม่เหลือใครครับ ลองคิดดูดีๆ ลองมองดูดีๆ พี่กิมมี่สวัสดีครับ ไม่เหลือใครครับ ตัวเองทำตัวเองทั้งนั้น เอาดันๆ 300 ไลค์ นะครับ แต่ยังไงผมก็ยังเชื่อมั่นเหมือนเดิมครับ 1,000,000% ครับ ไม่ใช่ ผมไม่อยากพูดเยอะ ไม่ใช่พ่อพระเอกแม่นางเอกแน่นอน นะครับ ยังไงผมก็เชื่อมั่น 1,000,000% เลยครับ ไม่ใช่แค่ 100 นะครับ ผมมีจุดยืนชัดเจน ไม่งั้นผม ไม่พูดแบบนี้หรอก นะ เกิดเรื่องอะไรพี่ <laughs> จะมีคนซักตายแล้วพี่ <laughs> นะครับ จะมีคนซักตายนี่แหละ เมื่อเห็น FC เขาเหนียวแน่น คิดว่าพ่อพระเอกเข้าไปอยู่ด้านในแล้ว ชีวิตเขาจะ <coughs> จบเหรอ มันบ่แม่น คิดผิดคิดใหม่จ้า นะ แต่คนบางคนชนะแบบไหนครับ ชนะ แต่มีความทุกข์อกทุกข์ใจ เพราะอะไรครับ อิจฉาริษยา จะให้ถึงที่สุด จักเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดไม่รู้ นะครับ นั่นแหละมันบาปมันกรรมมันเวร กูเว้าแล้ว นะ จิตใจมึงทำด้วยอะไร ขนาดพี่มึงแท้ๆ มึงจะเอาจะเข้าคุก อย่าประหารชีวิต โอ้ อยู่ด้วยกันมา มึงไม่เชื่ออกเชื่อใจพี่มึงหรือ นะครับ พี่ตัวเองก็ฆ่าได้ น้องตัวเองก็ฆ่าได้ ทีนี้ฆ่าได้ทุกคน แม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองทีนี้ ขนาดพ่อแม่มันจะเอาเข้าคุก โอ้ย ตายแล้ว <coughs> อะไรนะ แก่แล้วไปทำงานเขาก็ไม่รับ บ่ไปสิไปรับครับพี่น้อง FC <laughs> นะครับ เฮ็ดหยังก็บ่ได้บัดนี้ ก็มีแต่นั่งฝอยแล้วทีนี้ ขนาดพี่มันนะครับ พี่น้อง FC นะ ที่ถีบหัวยันตีนกันออกมาทีนี้ อะไร ช่างตั้ม น้ำนิ่ง ย่าไว้ใจครับ อะไรนี่ อะไร อะไร PLC โอ้ ไม่รู้ใครเป็นใคร มันเอ็นเป็นแอดเป็นเอิดในทุกวันนี้นะ ผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับนะ ว่าไม่ใช่แน่นอน แต่ผมก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรหรอกนะ แต่เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่นะครับ <coughs> ไม่ใช่หรอกนะครับ ในความคิดของผมนี่นะ ในความคิดส่วนตัวนี่ นะ อีอันนี้มันมีหัวใจ มันบ่มีหัวใจ มีแต่นอแตดครับผม <laughs> มันบ่มีหัวใจ มีแต่นอแตดก็คือแม่มันนั่นล่ะ ขนาดแม่มันยังหายใจทางหีครับ คือว่าแต่สั้นแล้ว <laughs> โอ้ อีห่ามึง <laughs> กูก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรกับมึงทีนี้นะ วันนี้อะไรครับ บ่ มาอ้างลูกเขยแล้วบ่ วันนี้ก็อะไรครับ ไปเฝ้าเรือนหอนู่นน่ะ นู่นไปเฝ้าเรือนหอ รถสองคันจอดกันอยู่กับรถบักศอกอะนะ สีขาวผู้เวอร์ผู้เวอร์อยู่สองคันนั่นน่ะ เหลียวเข้าไปก็ โอ้ย อยู่นั่นแหละครับ พี่น้องเอฟซี เร่งทาทรงทาสี อยากให้มันเสร็จก่อนปีใหม่ดิ นะครับนะ ได้ยินข่าวมาแว่วๆ ว่าจะเอากลับเอาคืนผัวเก่าบ่ หรือยังไง ตอนนี้ก็กำลังรอคำตอบจากพี่เป็ดอยู่นะ ว่าแม่ใหญ่พูดจริงหรือพูดปลอม ว่าพี่เป็ดพูดจริงหรือเปล่านะ พี่รันสวัสดีครับ พี่เป็ดก็ให้เงินก้อนโตมาสร้างบ้านนะ ให้มาเป็นแสนๆ เลยนะ เอาอกเอาใจลูกสาวด้วยทีนี้ จะซื้อรถกงรถเก๋งให้ด้วยนะ ให้ไปฝึกอะไร ให้ไปสอนนะ ให้ไปเรียนสอนขับรถอีกทีนี้ อยู่ที่โรงเรียนสอนขับรถนั่นนะ นะ เพื่อเอาใจลูกสาวดิ จะได้แม่ก็เอาใจลูกสาวก่อนเนาะ อยากให้ลูกสาวยอมรับ โอ้ยตายนะ พี่เป็ดก็กะว่าอะไรครับ จะเอาเงินแสนมาแลกเงินล้าน นะครับ มันเปิดรับบริจาคมันต้องไต่แล้ววะ บ่ต่ำกว่า 30-40 ล้านแล้ววะ อ่านกินกันได้บัดนี้ ต่างคนก็ต่างมาหลอก ต่างคนก็ต่างมาอ่านกินกันทีนี้ นะ จะมาอ่านกินหีมันนะ โอ้ มันไม่ใช่หรอกครับพี่น้องเอฟซี จะมาอ่านกินเงินนะ <laughs> เชื่อข้อยโลดนะ มีแต่อยู่ในวงการมีแต่แบบนี้นะครับ พี่น้องเอฟซี นะ อีนี่มันจะหมดตูดแบบนี้เหรอ เชื่อไม่เชื่อก็ลองดูนะ ไม่เชื่อก็ลองดูทีนี้นะ นะครับ พี่น้องเอฟซี นะครับ ไม่เชื่อลองดูได้เลยนะครับนะ มันเป็นแบบนั้น <laughs> เห็นไหม หน้าตานะครับ ตอนนี้ ไม่มีความสุข ชนะยังไงไม่มีความสุขนะครับ แต่ก็ไม่รู้จริงหรอกอีเวรนี้ เพราะอะไรครับ ตามน้ำที่นี่ เพราะอะไรครับ กลัวตัวเองโดนในนิทานเรื่องนี้ นะ ก็จำเป็นต้องมีคนรับ ถ้าไม่มีคนกระทำนะ อีเวรนี่จะรับผิดชอบไรบาดนี้ งบประมาณที่ลงพื้นที่มึงมีจ่ายไหม ไม่ เอาแบบนี้นะ ผมจะหาทางออกให้ <laughs> เอาโลด เมียนเมาโลด เมียนเมาโลด <laughs> เอาผู้นั้นล่ะ เอาแบบนั้นเลยบ่ค่ะ ก็ได้ ก็ได้ค่ะ บ่ได้ยากจักเม็ดเลยค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนั้นไงทีนี้ มาสร้างตาบาปบัดนี้ สร้างบาป สร้างกรรม สร้างเวรครับพี่น้องเอฟซีนะ ทั้งๆ ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับพี่น้อง <laughs> มันจะปล่อยเรื่องนะให้ไปเป็นปีติ ไว้ครับเนาะ นะ รถไถก็มักเล่นแล้วครับ เป็นว่าดำๆ นั่นก็ได้มักเนาะ <laughs> ซั่นก็บ่ให้ฮ้องท้องแตกจักมักบ่มักแล้วเนาะ <laughs> ไห้นำของดำแหม <laughs> ของดำบัดจูบจิ้วๆ นี่แล้วครับ ถ้าสิบ่มักจั่งใด สิบ่ติดใจจั่งใด <laughs> จะคิดว่าอีนี่เอาก็เอาแล้วนั่นนะ อันจะเว้าว่าบ่ไปงอยค้อนเดิมนะ ว่าไปจ้ำแจ่วถ้วยเก่า <laughs> อย่าไปเว้า <laughs> นะ บ่ทันบ่ให้ฮ้องท้องแตก ให้กึกๆ หลงของดำเขาหลงอะแหละเนาะ มันจูบเนาะ